ให้มันกดให้มัน เปื่อยๆเนาะค่ะ มันอันนี้เนาะค่ะยานมันนั่นติดหมอ ติดตูดหมอยานไฟไหม้ค่ะ อันนี้ก็มันไม่เดือด
เดี๋ยวว่าไอ้เชือก อันเนี้ย
ยังจืดอยู่ค่ะย่าแอบชิมหน่อยหนึงเอาใส่ปลาร้าลงเลยค่ะ เอาปลาร้าใส่อีกจังนิด แล้วก็ปล่อย นางเอกนะคะ ยายเติมน้ำนิดนึงค่ะ ให้มันอุบๆด้วยค่ะไก่นี่แหละ แล้วก็ใส่บวบนะคะ ใส่บวบค่ะ เป็นตาแสบบ่ค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจังหน่อยค่ะ
ไป
ไม่ต้อง ให้มันเดือดก่อนนะคะ ให้มันเดือด
เดี๋ยวว่าไอ้เชือก อันเนี้ย
เป็นตาแสบบ่ค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจังหน่อยค่ะ
จะไปไหมล่ะ
ไม่ต้อง นี่ค่ะพี่น้อง เกลือลงไปแล้วนะคะ เบิ่งเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ให้มันเดือดก่อนนะคะ
มันมีอีกอยู่อ่ะ หาอะไร นี่ช้อนปลามึงหายไปไหน อ้าวลูกเจี๊ยบที่หน้าตัวเองเนี่ย
มันสีอันนี้ด้วยค่ะ มันสีเหนียวเหนียวนะคะก็นางเอกนะคะ ยายเติมน้ำนิดนึงค่ะ ฟองลงนะคะ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงพร้อมกันค่ะ พี่น้อง ให้มันกดให้มัน เปื่อยๆเนาะค่ะ
อ้าวลูกเจี๊ยบที่หน้าตัวเองเนี่ย
นี่ค่ะพี่น้อง เดือดแล้วค่ะ ปลาร้ายายก็ใส่เลยได้ค่ะ เดือดเดือดแล้วค่ะ
มันมีอีกอยู่อ่ะ หาอะไร นี่ช้อนปลามึงหายไปไหน
ยังจืดอยู่ค่ะยายแอบชิมหน่อยหนึงเอาใส่ปลาร้าลงเลยค่ะ เอาปลาร้าใส่อีกจังนิด แล้วก็ปล่อย ยายสิใส่หน่อยหนึงให้มันหอมค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยลูกเจี๊ยบกินเนื้อไก่ตัวเอง
นิด นี่ค่ะ ใส่บวบลงไปนะคะใส่บวบค่ะ ถ้าเขาใส่ข้าวเบื่อข้าวขัวลงไปแหละ มันอันนี้เนาะค่ะยานมันนั่นติดหมอ ติดตูดหมอยานไฟไหม้ค่ะ อันนี้ก็
อ้าวลูกเจี๊ยบกินเนื้อตัวเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยายสิเติมน้ำอีกน้อยหนึ่ง เป็นตะแสบบ่ค่ะพี่น้องใส่บวบลงไปค่ะบวบหอมเด้อ หอมกบค่ะยังไม่ได้กินข้าวอยู่หิวอยู่เดี๋ยวนี้ ยังจืดอยู่ค่ะยายแอบชิมหน่อยหนึงเอาใส่ปลาร้าลงเลยค่ะ เอาปลาร้าใส่อีกจังนิด แล้วก็ปล่อย
เจี๊ยบไว้
ยายสิใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อยด้วยค่ะมันหอม ออมเนาะค่ะ
เอาไปเดี๋ยว
เป็นตาแสบบ่ค่ะพี่น้อง ยายออม กบเด้อค่ะ เอามะเขือพวงนางเอกนะคะ ยายเติมน้ำนิดนึงค่ะ
ของเฮา
บ่ต้องไปอันเอา
ที่ช้อนปลาเฮาอ่ะ
คอยเอาบวบลงค่ะพี่น้อง เป็นตาแสบบ่ค่ะพี่น้อง ยายออม กบเด้อค่ะ เอามะเขือพวงนางเอกนะคะ ยายเติมน้ำนิดนึงค่ะ เพราะว่าขัวอันนี้มันสุกแล้วเนาะค่ะ หอม โอ้ยยังไปพระอีตูบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ คนเล่คนเล่ให้เข้ากันค่ะ สุกแล้วก็ซิม
มันมีอีกอยู่อ่ะ นี่ถอนป่ามึงหายไปไหน
มันอันนี้เนาะค่ะยานมันนั่นติดหมอ ติดตูดหมอยานไฟไหม้ค่ะ อันนี้ก็ ใส่บวบลงไปนะคะใส่บวบค่ะ ถ้าเขาใส่ข้าวเบื่อข้าวขัวลงไปแหละ
อ้าวลูกเจี๊ยบที่หน้าตัวเองเนี่ย
ยังจืดอยู่ค่ะย่าแอบชิมหน่อยหนึงเอาใส่ปลาร้าลงเลยค่ะ เอาปลาร้าใส่อีกจังนิด แล้วก็ปล่อย
อ้าวลูกเจี๊ยบที่หน้าตัวเองเนี่ย
เบิ่งเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
อ้าวลูกเจี๊ยบที่หน้าตัวเองเนี่ย
เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าย่านเขาขัวมันติดหมอเนาะค่ะติดตูนหมอ ออมกบค่ะเดือดเลยเด้อค่ะพวกเนี้ยเดือดแล้ว เอา มะเขือพวงลงเนาะค่ะ เอามะเขือพวงนางเอกนะคะ แม่เติมน้ำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มะเขือลงไปแล้วนะคะ มันสีอันนี้ด้วยค่ะ มันสีเหนียวเหนียวนะคะมันไม่เดือด
เดี๋ยวว่าไอ้เชือก อันไหนวะ
สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายก็เอา ต้นหอมลง กับใบแมงลักด้วยค่ะเด้อ ใบแมงลัก ใส่บวบลงไปนะคะใส่บวบค่ะ ถ้าเขาใส่ข้าวเบื่อข้าวขัวลงไปแหละ ใส่สิใส่ข้าวขัวลงไปจักหน่อยด้วยค่ะมันหอม ออมเนาะค่ะ ลองลงนะคะ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงพร้อมกันค่ะ เบิ่งเนาะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เฮาย่านนั้นอันน่ะ แซ่บๆค่ะจางอยู่น้อยนึง แซ่บค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจังหน่อยค่ะ
ทำไมเซ่ จะไปไหมล่ะ
ไม่ต้อง ค่ะพี่น้อง
ป่า เอ๊ะเนี่ยที่ฉันปลากับปลาเล็ก
ให้มันผดให้มัน เปื่อยๆเนาะค่ะ
เดี๋ยวเลย
แต่สิใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อยด้วยกันมันหอม อ่อมเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เกลือลงไปแล้วนะคะ ข้าวยานั้นอันน่ะ เป็นตาแสบบ่ค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจักหน่อยค่ะ ไม่ต้อง พวง ก็มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ แต่สิใส่ข้าวคั่วลงไปจักหน่อยด้วยกันมันหอม อ่อมเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ยายอ่อม กบเด้อค่ะ เอามะเขือพวงเบิ่งเนาะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ ยังจืดอยู่ค่ะยายแอบชิมหน่อยนึงเอาใส่ปลาร้าลงเลยค่ะ เอาปลาร้าใส่อีกจังนิด แล้วก็ปล่อย ใส่บวบลงไปนะคะใส่บวบค่ะ ถ้าเขาใส่ข้าวเบื่อข้าวขัวลงไปแหละ ข้าวยานั้นอันน่ะ